ปีพุทธศักราช 2553 บริษัท SP Farm กาฬสินธุ์จำกัด เริ่มก่อตั้งและเปิดกิจการ ขายปุ๋ยอินทรีย์เคมี ณ ตำบลนาเชือก อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ปีพุทธศักราช 2556 เริ่มก่อตั้งอาคารสำนักงานหลังใหม่ ภาพเปลี่ยนแปลงในระยะเวลา 3 ปี
ขานสีพันละนาเรื่องเฮ็ดนาเบิ่งจากน้อย
ดินแข็งดินแน่นดินด้านขาดธาตุอาหารมานานหลายปีทำกินแต่ปู่ย่าตายายมองย้อนกลับไปเมื่อก่อนดินดี ปัจจุบันปัญหามากมายดินแน่นดินตายขาดจุลินทรีย์พืชงามก็เพราะดินดีขาดปุ๋ยอินทรีย์ดินด้าน ปุ๋ยดีปุ๋ยปลานิลทองเคียงข้างพี่น้องเกษตรกร ซื่อสัตย์จริงใจแน่นอนเห็นความเดือดร้อน
ปุ๋ยปลานิลทองเรานะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์แท้ๆ 100% ไม่มีวัตถุเจือปนอย่างอื่นนะครับไม่มีดินเหนียวดินขาวผสมเป็นปุ๋ยอินทรีย์แท้ๆที่ได้จากการหมักหมมโดยใช้จุลินทรีย์ในการหมักหมมจนย่อยสลายสมบูรณ์เป็นเวลานาน 3-5 ปี เพื่อให้ได้อินทรีย์ที่มีความสมบูรณ์ที่พร้อมจะให้พืชนะครับนำไปใช้งานได้ทันทีนะครับไม่ต้องรอการย่อยสลายเพิ่มเติมอีกนะครับ
นำอินทรีย์นะครับที่หมักหมมกันมาเป็นเวลานานนะครับมาบดเป็นผงก่อนการปั้นเป็นเม็ดนี่ก็มีกระบวนการชั่งน้ำหนักด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
ก่อนปฏิบัติงานทุกครั้งเราจะมีการทดสอบน้ำหนักนะครับคือการ calibrate เครื่องเพื่อให้น้ำหนักนะครับได้มาตรฐานนะครับตามการชั่งน้ำหนักทั่วไปนะครับ ก่อนจะนำวัตถุดิบต่างๆนะครับ ในส่วนผสมต่างๆขึ้นต่อการผสมก็มีการกำหนดเวลาชัดเจนนะครับน้ำหนักชัดเจนนะครับก่อนจะนำไปขึ้นรูปปั้นเม็ดนะครับ
ในส่วนของการปั้นเม็ดก็จะมีการตรวจคุณภาพเม็ดว่าแข็งหรือเปล่าความชื้นได้หรือเปล่านะครับหลังจากนั้นก็จะรอส่งเข้าสู่กระบวนการผลิตปุ๋ยเคมีนะครับรวมกันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ
จาก SP Farm นวัตกรรมใหม่หนึ่งในวงการ อัศจรรย์ปุ๋ยพลังนาโนประสิทธิภาพโชว์นำมาให้ใช้กัน ปรัชญาปุ๋ยปลานิลทองห่วงใยพี่น้องจึงบูรณาการ ทั้งอินทรีย์และเคมีภัณฑ์เราเกื้อกูลกันเกษตรยุคใหม่ ปุ๋ยปลานิลทองปุ๋ยปลานิลทองนำแหล่งน้ำคูคลองพลิกดินเป็นทองฟื้นคืนมาใหม่ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปุ๋ยปลานิลทองบำรุงนาไร ไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพก็มีเงินเก็บร่ำรวยกันได้ปลานิลทองช่วยประหยัดทุนแต่ไปเพิ่มพูนผลผลิตมากมาย SP Farm เขานำสมัยมอบความไว้วางใจปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปลานิลทอง นำแหล่งน้ำคูคลองพลิกดินเป็นทองฟื้นคืนมาใหม่ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปุ๋ยปลานิลทองบำรุงนาไร่ ไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพก็มีเงินเก็บร่ำรวยกันได้ ปลานิลทองช่วยประหยัดทุนแต่ไปเพิ่มพูนผลผลิตมากมาย SP Farm เขานำสมัยมอบความไว้วางใจปุ๋ยปลานิลทอง
สำหรับโรงงานปุ๋ยปลานิลทองหรือบริษัท SP Farm กาฬสินธุ์เนี่ยเราผลิต ปุ๋ยอยู่2แบรนด์ แบรนด์ที่ 1 คือปุ๋ยปลานิลทอง แบรนด์ที่ 2 เราผลิตปุ๋ยนกอินทรีแดงคู่เหยียบโลก ส่วนด้านจัดซื้อเนี่ย เราจะทำแบบทันสมัยมากขึ้น โดยการสั่งซื้อผ่านออนไลน์ สามารถสั่งได้อยู่ที่ไหนก็สามารถสั่งได้ ส่วนด้านที่ 2 เราจะสั่งซื้อด้านตัวแทนจำหน่ายที่มีอยู่ในแต่ละจังหวัดของเราแล้ว ส่วนด้านขนส่งนะครับ ด้านขนส่งหรือโลจิสติกเนี่ยเราจะขนส่งด้วย บริษัทเราบริการส่งลูกค้า ให้ตัวแทนจำหน่ายนะครับ บริษัท SP Farm กาฬสินธุ์จำกัด เรายึดคำมั่นอยู่อย่างว่า 1 เกษตรกรเมื่อเอาปุ๋ยเราไปใช้แล้วต้องมีกำไร นะครับ 2 ตัวแทนจำหน่ายเมื่อนำปุ๋ยเราไปขายแล้ว ต้องมีกำไรเช่นเดียวกัน สุดท้าย เกษตรกรอยู่ได้ ตัวแทนจำหน่ายอยู่ได้ บริษัทก็อยู่ได้
ในแผนงาน บริหารจัดการในส่วนของในโรงงานนะคะ ก็จะเป็นด้านของการวางแผนควบคุมการผลิต พัฒนาแผนงานของบุคลากรด้วย จะพัฒนาเครื่องจักรที่ทันสมัยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะเรื่องของการผลิตปุ๋ยแต่ละขั้นตอนจะต้องผ่านกรรมวิธีที่เป็นระบบ ถึงจะได้ปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพสู่เกษตรกร
ดินแข็งดินแน่นดินด้านขาดธาตุอาหารมานานหลายปีทำกินแต่ปู่ย่าตายายมองย้อนกลับไปเมื่อก่อนดินดีปัจจุบันปัญหามากมายดินแน่นดินใต้ขาดจุลินทรีย์พืชงามก็เพราะดินดีขาดปุ๋ยอินทรีย์ดินด้าน ปุ๋ยดีปุ๋ยปลานิลทองเคียงข้างพี่น้องเกษตรกร ซื่อสัตย์จริงใจแน่นอนเห็นความเดือดร้อนชาวบ้านผลิตภัณฑ์จาก SP Farm นวัตกรรมใหม่หนึ่งในวงการอัศจรรย์ปุ๋ยพลังนาโนประสิทธิภาพ
ต่อมาในปีพุทธศักราช 2559 ก็ได้มีการก่อตั้งบริษัท SP Farm การเกษตรจำกัดเพื่อลดต้นทุนในการขนส่งแม่ปุ๋ยและกระจายสินค้าให้เกษตรกรภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้
โชนำมาให้ใช้กัน ปรัชญาปุ๋ยปลานิลทองห่วงใยพี่น้องจึงบูรณาการทั้งอินทรีย์และเคมีภัณฑ์เราเกื้อกูลกันเกษตรยุคใหม่ ปุ๋ยปลานิลทองปุ๋ยปุ๋ยปลานิลทองปุ๋ยปลานิลทองปุ๋ยปุ๋ยปลานิลทองนำแหล่งน้ำคูคลองพลิกดินเป็นทองฟื้นคืนมาใหม่ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปุ๋ยปลานิลทองบำรุงนาไร ไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพก็มีเงินเก็บร่ำรวยกันได้ปลานิลทองช่วยประหยัดทุนแต่ไปเพิ่มพูนผลผลิตมากมาย SP Farm เขานำสมัยมอบความไว้วางใจปุ๋ยปลานิลทอง
และต่อมาเราก็เริ่มเปิดบริษัท SP Farm 2559 จำกัด เนื่องจากเป็นแหล่งวัตถุดิบที่ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ
ปุ๋ยปลานิลทอง นำแหล่งน้ำคูคลองพลิกดินเป็นทองฟื้นคืนมาใหม่ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปุ๋ยปลานิลทองบำรุงนาไร่ ไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพก็มีเงินเก็บร่ำรวยกันได้ ปลานิลทองช่วยประหยัดทุนแต่ไปเพิ่มพูนผลผลิตมากมาย SP Farm เขานำสมัยมอบความไว้วางใจปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปลานิลทอง นำแหล่งน้ำคูคลองพลิกดินเป็นทองฟื้นคืนมาใหม่ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปุ๋ยปลานิลทองบำรุงนาไร่ ไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพก็มีเงินเก็บร่ำรวยกันได้
ปีพุทธศักราช 2561ได้เปลี่ยนแปลงการตลาดจากเอเย่นมาเป็นศูนย์กระจายสินค้าจึงได้เริ่มก่อตั้งบริษัทเกษตร
ปลานิลทองช่วยประหยัดทุนแต่ไปเพิ่มพูนผลผลิตมากมาย
ยั่งยืนฟาร์มจำกัดเพื่อดูแลลูกค้าและเกษตรกรทั่วภาคอีสาน
SP Farm เขานำสมัยมอบความไว้วางใจ ปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปลานิลทองปุ๋ยปุ๋ยปลานิลทองปุ๋ยปลานิลทองปุ๋ยปุ๋ยปลานิลทองนำแหล่งน้ำคูคลองพลิกดินเป็นทองฟื้นคืนมาใหม่ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปุ๋ยปลานิลทองบำรุงนาไร ไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพก็มีเงินเก็บร่ำรวยกันได้ปลานิลทองช่วยประหยัดทุนแต่ไปเพิ่มพูนผลผลิตมากมาย
ต่อมาในปีพุทธศักราช 2562 ได้มีการก่อ ตั้งบริษัทปุ๋ยแสนดีจำกัดเพื่อดูแลเกษตรกรและกระจายสินค้าทั่วภาคเหนือและภาคกลาง
SP Farm เขานำสมัยมอบความไว้วางใจปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปลานิลทองปุ๋ยปุ๋ยปลานิลทองปุ๋ยปลานิลทองปุ๋ยปุ๋ยปลานิลทอง
บาด นี้ ฐานสี่พันละนาเรื่องเฮ็ดนาเบิ่งจากน้อย
บริษัท SP Farm ของเรายังมีกิจกรรมดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมทำบุญในวันสำคัญต่างๆ ของพระพุทธศาสนา และยังมีกิจกรรมดีๆ มากมาย อาทิเช่น อบรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องภายในบริษัท การมอบทุนการศึกษาให้กับสถาบันการศึกษาต่างๆ อีกมากมาย
คนลดปลูกอีหยังจังมันดีเอาหาย การว่าเพิ่นปลูกข้าวหมากแดงกระตังสร้างหมากทั่วปีว่านั้นงามให้กว่าอีหยัง ดินดีดีเนาะจังสันมันลดเบิดแล้วละแม่เอาอีหยังมาซอยแก่จังสิปืนกลับเดินมา สารเคมีว่านั้นทางการว่าจะสุลง เฮ็ดให้ดินด่างมองยาสู่ลองดอกเด้อป่า ปลูกอีหยังเสียแห้งทิมปลูกอีหยังบ่เป็นทาเฮ็ดจังใดละแม่ป้าข้าวนี่จังแม่นสวย สารเคมีมันเอ็ดเส้นยืนคำแอวป่านเลขสีเขียวหมวกคุณม่วงอีละหานี่ ใส่เจ้าของ อ่อนซ่อนเดีย โอ้ ละนา
เสียงตอบรับจากเกษตรกร
เขาบอกหัวใหญ่หัวโตก็อยากได้มั้งเนาะก็ไปเอาปลานิลทองมาใส่แบบมันเห็นทันตาเลย มันดี
พี่ก็สั่งมาอีกสั่งตามสูตรเลย10 5 5 7 30ปรากฏว่าสุดยอดมากเลยค่ะใบเขียวแตกยอดได้งามมากนี่แค่ปีเดียวนะคะใส่ไป3 ครั้งนะคะถือว่าเขาโอเคมาก
มันก็งามเนาะคนเขาก็ว่าเอ้ยเอาอะไรใส่ว่าเขียวดีว่ะก็บอกนี่ไงล่ะปลานิลทองนี่แหละ มันคล้ายๆกับไอ้พวกที่เองใช้กันนั่นแหละลองมาใช้ตัวนี้ดีฝ่าถูกกว่าแค่350เอง
ช่วงหน้าแล้งที่ปาล์มสมควรจะทลายเล็กหรือฟอเพราะมันขาดน้ำมันก็ ทลายเสมอกันทลายเสมอคนแบกก็ชอบเจ้าของสวนก็ชอบน้ำหนักดี
ใส่ปลานิลทองตัวปรับสภาพดิน2 โลพอใส่ประมาณสักครึ่งเดือนเอ๊ะทุเรียนต้นนี้ใบมันไม่เหลืองแล้วนะมันเริ่มดีดีใจภูมิใจว่าเออเนี่ยต้นไม้เรามันฟื้นมาแล้วอะไรแบบนี้เหมือนมันกินข้าวอิ่มแล้วมันก็สบายใจไง
ทางโน้นเขาก็ถอนกันเราก็ถอนของเรา เขามาถอนของเราเอาถอนง่ายเราไปถอนเขาถอนยากมันหนืดเพราะปลานิลนี่แบบมันปรับสภาพดินแล้วมันดินมันร่วนดินมันซุยดินมันเรียกว่าดีอ่ะ
แม่เจ้าบอกคุณถั่วเคยมีฝักเดียวเก็บไปด่าไปแฟนส่งมาให้3กระป๋องพอใส่ปุ๋ยปลานิลทองปุ๊บไปช่อเดียว3ฝัก2ฝักเก็บเป็นหอบเลยโอ้โหติดใจคุยใหญ่เลยทีนี้
คุณห่วงอีละหานี่ ใส่เจ้าของ อ่อนซ่อนเด้อ
สมัยโบราณการปลูกพืชเนี่ยไม่มียาฆ่าแมลงเพราะว่าดินเขาอุดมสมบูรณ์ แต่บริษัทเอพีฟาร์มเนี่ยใส่ปุ๋ยตัวนี้ลงไปเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเคมีส่วนหนึ่งเป็นอินทรีย์ดินจะกลับมาอุดมสมบูรณ์แล้วต้นไม้เนี่ยจะต้านทานโรคได้ดีการใช้สารเคมียาฆ่าแมลงต่างๆก็จะลดน้อยลงเกษตรกร ก็จะปลอดภัยขึ้นแล้วผู้บริโภคเนี่ยอยู่ในกรุงเทพในตลาดเนี่ย ก็จะได้ กินอาหารที่ปลอดภัย